สนับสนุนโดย Best Way Bangkok ที่นอนเป่าลมอัตโนมัติ Camp Art ศิลปะแห่งการแคมปิ้ง สายยางต้องโตโยก by TTT Corporation สายยางญี่ปุ่นแท้เกรดพรีเมียม ทนทานปลอดสารพิษ มาตรฐานการผลิตขั้นสูง ทำสวนอย่างมีสไตล์ด้วยเครื่องมือสวนไร้สาย Cat Garden Tools by TTT Corporation ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Camp safari วิถีคนแคมป์รายการที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณ พบเรื่องราวการเดินทางและใช้ชีวิตในวิถีของชาว camper ค้นหา rare item จากทั่วทุกมุมโลก ออกไปใช้ชีวิตในแบบของคุณ
จริงๆแล้วเรามางานมือของน้องชายนะครับ คนที่เป็นเจ้าของรถสไลด์ระดับต้นๆของประเทศก็ว่าได้
รถสไลด์ โอ้โหนี่
แค่นี้เลย
เราแค่ดูการตอกไข่รู้ว่าคนที่เขาใช้มือเดียวเป็นเนี่ยเขาคนต้องไม่ธรรมดาเขาต้องเป็นเชฟเก่า
อ๋อวันนี้โชว์อุปกรณ์นิดนึง
คุณนี่อุปกรณ์ไฮโซหมดซื้อเหรอ
ขโมย
โอ้โหกะแล้ว
อันนี้ง่ายๆ ถ้ากินแบบกินคนแคมป์ผ่ากลาง
กินเม็ดก่อน
ไม่ใช่ คุณจะบ้าคุณบ้าอะไรกินเม็ดก่อน
ฮะ
รายการ Camp safari วิถีคนแคมป์วันนี้ เราจะพาทุกท่านไปแคมปิ้งท่ามกลางขุนเขาและธรรมชาติอันสวยงามของจังหวัดอุทัยธานี วันนี้จะมีกิจกรรมที่น่าสนใจอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ
เป็นไงครับเพื่อนๆให้ดูรอบๆบริเวณก่อนสามารถเอารถที่ไม่เป็น 4 wheel เอาขึ้นมาบนยอดภูเขาที่สูงต้นๆของอุทัยนะครับโอ้โหฝีมือไหมฮะแต่วันนี้เพชรมีทริคการจะเอารถขึ้นเนี่ยเอาขึ้นอย่างไรการที่รถเราเนี่ยรถบ้านสำหรับเพื่อนๆยังมีรถบ้านไม่เป็น 4 wheel แต่เรามีความฝันว่าอยากเอารถบ้านเนี่ยขึ้นมาบนนี้ให้ได้ไม่ยากเดี๋ยวเพชรกลับให้ไปดูภาพย้อนหลังว่าเพชรขับยังไงฝีมือไหม หลังจากดูแล้วนะครับพื้นที่มันเอียงเพจมี trick ให้จะทำไงรถมันเอียงทุกคนต้องอย่าลืมที่หนุนล้อมานะครับนี่คือ trick ของเพจเลยถ้ามือใหม่ต้องหาซื้อไว้ติดรถไว้ทุกครั้งนะครับมันนอนไม่ได้รถมันเอียงอย่างนี้ฮะเพราะภูเขามันเอียงเป็นไงฮะฝีมือไหมครับอยู่บนยอดเขาต้องขอขอบคุณครับโจ้รถสไลด์ที่ทำให้ความฝันเป็นจริงโอ้โหใจถึงมากนี่นะครับเสียบเข้าไปทั้งหน้าทั้งหลังนะครับแล้วก็ค่อยปรับให้มันความสูงได้ วันนี้เพชรก็จะมีของเล่นมาให้ใหม่นะครับตัวนี้เพชรประมูลไว้นานแล้วอันนี้เป็นโต๊ะนะฮะทำมาจากไม้โอ๊กหรือไม้แอดนะครับยี่ห้อของดูกูอันนี้เป็นงาน handmade นะครับเพชรชอบตรงไอเดียเขาเดี๋ยวดูกันนะฮะว่าจะประกอบยังไงเขาออกแบบมาง่ายๆเลยครับเนี่ยไม้เป็นระแนงเลยร้อยด้วยเชือกล่มส่วน texture ของเขาจะทำด้านนี้เรียบกับด้านนี้ไม้หยาบแผ่นไม้มีคานให้นะครับมีขาให้4ต้นแล้วก็มีเหล็กนะครับเอาไว้ประกอบกันดูนะครับว่าไอเดียที่ญี่ปุ่นเขาความคิดสร้างสรรค์เขาทำยังไงอันดับแรกนะครับเราก็ใส่ขาก็เลย บ้านเราจริงๆนะฮะไม้เนี่ยเยอะมากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับค่อนข้างจะมีไอเดียอะไรแปลกๆและก็สามารถเอาไม้ที่ไม่ได้แพงมากเนี่ยมาต่อยอดทำให้เป็นงานเฟอร์นิเจอร์ได้ชิ้นหนึ่งเนี่ยมูลค่าอย่างเงี้ยนะครับซื้อกันสมัยก่อน 20,000 นะฮะต้องมีแล้วก็ไม่ได้ซื้อง่ายด้วยบางทีต้องรอประมูลหรือรอเขาผลิตใหม่ นี่เรียบร้อยแล้วครับเราก็ได้ขาโต๊ะเสร็จแล้วให้เราเลือกเอาว่าเราชอบลายไม้แบบไหนลายไม้หยาบหรือละเอียดผมชอบรายละเอียดนะครับก็วางลงไปตอนนี้คานเนี่ยเขาจะมีตัวล็อกให้เป็นน็อตแค่2ตัวล็อกเชือกล่มตัวนี้นะครับเขามีไว้จัดระเบียบของไม้และทำให้ไม้มันติดกันนะครับแล้วก็ใส่ล็อกลงไปไม่ต้องมีตะปูไม่ต้องมีอะไรนะครับนี่เป็นงานดีไซน์คิดค้นเราก็ดึงเชือกลูดเข้ามาหนีบเข้าไปนะครับเสร็จแล้ว ได้โต๊ะแล้วแค่นี้เองนะครับ เป็นครับในสุดผมก็กางเต็นท์ได้สำเร็จเรียบร้อยวันนี้ผมเอาเต็นท์รุ่นโอกาวาบางคนเรียกว่าทรงตัวหนอนตัวนี้นะครับเป็นผ้า PU นะครับแล้วมัน match กับรถเปิดมาก็ลงเป็นห้องรับแขกเลยเอาไว้ให้เพื่อนๆมานั่งคุยมาปาร์ตี้กันนะครับโอ้โหสวยมากนะครับเดี๋ยวพี่จะเอาเฟอร์นิเจอร์อะไรมาจัดบ้างเดี๋ยวรอดูครับ วิวดีๆอย่างนี้นะครับตอนนี้เริ่มเที่ยงแล้วตอนเที่ยงเนี่ยเพจก็ต้องฝากท้องเนี่ยกับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูว่าเพื่อนๆแต่ละแคมป์ทำอะไรกินบ้างและช่วงเย็นนะเขาจะมีแบบโอ้โหเอาอาหารชุมชนเนี่ยมาอุดหนุนกันเราก็จะไปอุดหนุนเขาวันนี้พี่เอสเองก็เลยไม่ต้องเตรียมทำอาหารอะไรเดี๋ยวไปขอกินข้าวบ้านเพื่อนดีกว่าไปดูว่าใครทำอาหารอะไรบ้าง สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับอุ้ยรถสวยรถใครเนี่ย คุณหลุย
ครับ
นี่รถคุณใหม่เลยเนี่ยแกะกล่องอันนี้ป้ายแดงเลยเนี่ยนี่
นี่นะฮะรถคันนี้จากบริษัทคาราวานเพอร์เฟกนี่อ่านว่าอะไรอ่านไม่ออก
Life Dream Travel
ไลฟ์ดิมเทเวล
ฝันในการท่องเที่ยวอะไรอย่างงี้ป่ะ
ชีวิตความฝันการเดินทางเมื่อกี้แปลผิดนะ
เอางี้อ่านข้างหลังมาข้างหน้า
ทางเดินการฝันความ วิชี
เฮ้ยโอ้โหคุณหัวไวตลกหัวไว
คุณใหม่ปะเนี่ย โต๊ะตัวใหม่ฮะนีโม่ฮะ
ไอ้ที่เป็นปลานะ
ไม่ใช่นี่นีโม่
เหรอทำอะไรกินโอ้โหแล้วก็ฟงกาแฟดูดิชีวิตคุณอยู่ง่ายนะ
เอามันแค่นี้พอแล้ว
วันนี้คุณมาใครอ่ะ
มากับลูกชายน้องภูมิ
วันนี้คุยเรื่องเวลาทำอาหารนะ
นี่แนะนำเตา
เตาคุณนะเนี่ย
อันนี้ ย่างปิ้งทอดได้หมด
โอ้โหนี่อะไรนี่สั่งอะไรมาเฮ้ยกะเพราโอ้โหแล้วดูดิไม่ร้อนแล้วทำอะไรอุ่นนะ
อันนี้ แล้วเดี๋ยวอาจจะทอดไข่สักหน่อยแล้วกัน
เฮ้ยโอ้โหนี่
ตรงนี้เลย
เราแค่ดูการตอกไข่รู้ว่าคนที่เขาใช้มือเดียวเป็นเนี่ยเขาคนต้องไม่ธรรมดาเขาต้องเป็นเชฟเก่า เก้าอี้ให้ผมมานั่งหน่อยข้างหลังสวัสดีเพื่อนรักกัน
ไทย
นี่ <coughs> กะเพราดีเนี่ยผมจะบอกให้การทำอาหารเนี่ยผมชอบซื้ออาหารแบบวัตถุดิบแบบบ้านๆแล้วก็เครื่องปรุงบ้านๆ
ใช่ อ่าฮะ
เนี่ยพี่น้ำปลาโบราณของแท้นี่ผมให้พี่เลยเนี่ยของใหม่
อันนี้ปลาแท้
น้ำปลาแท้ปลามันหอมเลย
ใช่นี่ไงน้ำปลาจากราชบุรีอำเภอโพธาราม
บ้านพี่ผมเลยเอามาให้พี่
จากบ้านจตุรงค์ครับบ้านจตุรงค์ อ่ะตอนนี้เสร็จแล้วจริงๆแล้วเนี่ยอาหารเนี้ยเป็นอาหารเหลือจากเมื่อคืน
เหรอ
แต่เราพี่ก็ใส่ตู้เย็นไว้ไม่ให้มันเสียเท่านั้นเอง
โอเค
อย่างนี้ก็จะกินเพื่ออยู่เพื่อชมบรรยากาศ
ไม่จริงๆพี่หลุยวันนี้มางานอะไร
จริงๆแล้วเรามางานบุญของน้องชายนะครับคนที่เป็นเจ้าของรถสไลด์ระดับต้นๆของประเทศก็ว่าได้เพราะน้องก็มีรถเยอะมากวันนี้เรามาแคมป์แล้วเดี๋ยวกลางคืนเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมร้องเพลงพูดคุยทักทาย
รถสไลด์ เขา ชวนเพื่อนคนที่มาทำบุญมาตั้งแคมป์กันคือน้องบอกว่าผมเป็นคนพื้นที่แถวนี้ด้วยพี่ตะกอนเขาก็อยากให้ชุมชนนี้มันมีความเคลื่อนไหวทางด้านเศรษฐกิจเขาก็เลยมาทำเป็นลานกางเต็นท์แล้วให้เพื่อนๆเขาบังคับให้มานอนเต็นท์กันหมดเลยแล้วก็อุดหนุนชุมชนชาวบ้านเครื่องเสียงชาวบ้านแล้วทำกิจกรรมกันและพรุ่งนี้เช้าเขาบอกว่ามีวัดหลวงพ่อดังอยู่
ใช่ ใช่
เขาจะขึ้นไปทำบุญกัน
วันนี้โชว์อุปกรณ์นิดนึง
คุณนี่อุปกรณ์ไฮโซหมดซื้อเหรอ
ขโมย
โอ้โหกะแล้ว
ช้อนนี่ก็ Snow Peak เขียง Snow Peak มีดก็ต้องเป็น Snow Peak
โอ้โห
อันนี้ง่ายๆถ้ากินแบบกินคนแคมป์ผ่ากลาง
กินเม็ดก่อน
ไม่ใช่คุณจะบ้าคุณบ้าอะไรกินเม็ดก่อนผ่าแบ่ง
ฮะ นี่เทคนิคป่ะ
ใช่เลยแบ่งอย่างนี้เลยตักก็ได้กัดเลยก็ได้
เทคนิค อือหือ หวานเจี๊ยบเลย
Banda.
พี่หลุยรถพี่หลุยสวยนะไฮโซ
สวยเพราะวันนี้ก็
ยี่ห้ออะไรอ่ะ
คูโบต้า
ใหม่ป้ายแดงเนี่ยนี่
ป้ายแดงเลย
ช็อตโคกยังไม่แกะเลย ถามตรงกับมีน้ำใช้ป่ะเมื่อคืนนะ
ไม่มีดิ
อาบป่ะ
ลงแมวข้างล่าง
โอ้โหอาบจริงป่ะ
ดูยังใส่ชุดเดิมอยู่เลย
รู้ว่าพี่หลุยเป็นคนที่ไม่ค่อยเติมน้ำเวลามาเที่ยวแต่ไม่เป็นไรวันนี้ฉลองรถใหม่แอตแลนติสให้ใช้ว่าดีหรือเปล่าและเอาถามจริงพาลูกเนี่ยภูมิอาบน้ำมันเนี่ย
ยังเพิ่งตื่นมา
อยากเอางี้เดี๋ยวเติมน้ำแล้วไปดูว่าสายที่ถึงหรือเปล่า15 เมตรผมว่าใกล้เคียงนะอันนี้มันเป็นสายของรีสอร์ทเขาให้มาไม่ถึงครับเดี๋ยวเสียบเนี่ยเสียบไปง่ายเลยหัวมาตรฐานผมจับไว้ให้ลากไปเลย ไปรถเลยได้อาบน้ำแล้วหลุยคืนนี้โอ้โหสบายเหลือๆไปไงปรับระดับได้ดีไหม
เฮ้ย เฮ้ยได้เลยได้เลยแล้วอันนี้จะเข้าไงอ่ะอ๋อ
นี่ไงก็ฉีกเข้าไปเลยพี่ก็ปรับหัวไง นี่เห็นไหมนี่ เติมมันน้ำมันเลย โอ้ย นี่กี่ลิตรอะรู้ป่ะเติมไปกี่ลิตรอะ
50 ลิตร
ลิตรเท่าไหร่
ลิตรละ3 บาท
โหนี่น้ำมันหรืออะไรเนี่ยนี่คุณก็เล่นได้นะ
ครับผม
ตอนนี้เราก็อยู่ที่
อ่านดีๆ
วัดถ้ำพระธาตุเมืองเทพ
ต้องถือว่าเป็นวัดที่สมบูรณ์
เป็นวัดธรรมดาถ้าวัดป่ากับวัดธรรมดาจะต่างกัน
ต่างกันตรงไหนฮะ
วัดป่านี่จะไม่ใส่กะทิ
อ๋อ
ฮะ
อันนั้นมันแกงป่าไอเวน
สนับสนุนโดย Camp safari แคมป์ริมน้ำในป่าสนกลางกรุง ตอบโจทย์ทุกฟังก์ชันการจัดงาน สายยางต้องโตโยก by TTT Corporation สายยางญี่ปุ่นแท้เกรดพรีเมียม ทนทานปลอดสารพิษ มาตรฐานการผลิตขั้นสูง ทำสวนอย่างมีสไตล์ด้วยเครื่องมือสวนไร้สาย Cat Garden Tools by TTT Corporation สนับสนุนโดย Camp safari แคมป์ริมน้ำในป่าสนกลางกรุง ตอบโจทย์ทุกฟังก์ชันการจัดงาน สายยางต้องโตโยก by TTT Corporation สายยางญี่ปุ่นแท้เกรดพรีเมียม ทนทานปลอดสารพิษ มาตรฐานการผลิตขั้นสูง ทำสวนอย่างมีสไตล์ด้วยเครื่องมือสวนไร้สาย Cat Garden Tools by TTT Corporation Red Sun สารเร่งลำไยเร่งดอกลูกใหญ่ไซส์ AAA
เอาเฮ้ยเอสทำอะไรเนี่ยผมแจ้งจับคุณได้เลยเนี่ย
ทำไมครับ
ตัดไม้ทำลายป่า
เฮ้ย
เนี่ยมันขึ้นมาแค่เนี้ยมันใช้เวลากี่ปีแล้วคุณมาตัดอย่างเงี้ย
คุณอย่าตลกเมื่อคืนน่ะเขาสไลด์มาแล้วรถคุณเข้าไม่ได้คุณดูรอยรถคุณเนี่ยผมต้องมาเข็นให้คุณดูคุณจะมาแกล้งผมอีกคุณตัดเองเพราะว่าแม่พรุ่งนี้คุณออกไม่ได้คุณจะออกไงอ่ะ
ทำไมอ่ะ โอ้ยเครื่องรุ่นนี้มันตัดง่ายนี่ดูใบแล้วเขาไม่อันตราย
อย่างนี้ผมบอกให้ป่ะพี่หลุยเครื่องเนี่ยสังเกตป่ะไม่มีเติมน้ำมันเรามาอยู่กับธรรมชาติเราไม่ให้มีควันมีอะไรออกมาเลยพี่ดูก่อนพี่หลุยตัดโชว์ดิเห็นไหมมี
อ๋อ ใช่
safety เดี๋ยวผมไปเติมกาแฟนะตัดไปก่อน
ไม่ต้อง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 
ตัดไปก่อน
เรายังอยู่ในช่วงที่ 2 ของรายการ Camp safari วิถีคนแคมป์เช้านี้พี่เอสจะพาเราไปร่วมทำบุญตักบาตรเทโว ที่วัดถ้ำพระธาตุเมืองเทพ ในงานจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่
อ่านดีๆ
วัดถ้ำพระธาตุเมืองเทพวันนี้โอ้โหอิ่มบุญมากคนมาเยอะมาก
อิ่มไหนแล้วเพิ่งจะมายังไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับบุญเลยเนี่ย
ผมมาเช้าแล้วคุณเพิ่งมาดิเอางี้ผมมีพิธีกรหญิงผมมาด้วยป้าสวัสดีครับ
แม่สวัสดีครับ
คุณแม่มากี่โมงครับ
เนาะ
นี่จู่ๆก็พล่งพูดออกมาแล้วแม่เขารู้เรื่องที่ไหนล่ะ วันนี้เรามาทำบุญกันนะครับท่านถือว่าเป็นวัดที่สมบูรณ์
เป็นวัดธรรมดาถ้าวัดป่ากับวัดธรรมดาจะต่างกัน
ต่างกันตรงไหนฮะ
วัดป่านี่จะไม่ใส่กะทิ
อ๋ออันนั้นมันแกงป่าไอเวนแล้วก็มีคนมาทำบุญเยอะมากแล้วก็มีเขาเรียกอะไรอะโรงทานเหมือนกึ่งโรงทานนะครับ
ไม่ได้เรื่อง
พี่ทางเข้าเนี่ยเข้ามาเนี่ยก็เงียบๆนะผมนึกว่างานเล็กเพราะเข้ามานี่คนเป็นพันป่ะพี่ว่าเป็นพันป่ะเยอะเยอะมาก
เจอเมื่อคืน ครับ น่าจะเยอะเมื่อกี้ผมตั้งแต่ปากซอยผมขับรถมาแล้วก็ไปจอดรถข้างในนะนับคร่าวๆ800
เยอะเยอะมาก
กว่าเกือบๆครับ
โอ้โห
นะตาดีขนาดนั้นมึงตาไวขนาดนั้นเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูบรรยากาศว่า
เยอะเยอะ
วันนี้เป็นงานกฐิน
ไปงานกฐินแล้วเมื่อคืนนี้เราก็มีกิจกรรมมานะครับแล้วก็เดี๋ยวก็มาทำบุญกันที่นี่นะครับเป็นการทอดกฐินนะฮะแล้วก็
ครับ เป็นกฐิน ใช่
เฮ้ยพี่นี่ผมเห็น influ หลายคนนะมาเดี๋ยวผมเรียก
ฮะ
influ เข้ามาไหมก๊อตเนี่ยผมเจอเขามานี่เลย
คุณก๊อตมาน้องก๊อต
เอาคุณนุก ไม่นุกโอ้โหนี่ผมดูในเขาเป็นแฟนคลับเหรอพี่
ครับสวัสดีครับ
นี่มาทำบุญไกลนี่เหรอเอาเป็นไงฮะทำบุญแล้วเป็นไงบ้างครับวันนี้
เพียงอ่ะ
นี่ยังไม่ได้เข้าไปด้านในค่ะ แต่ว่าได้สอบถามกับชาวบ้านแล้วเขาบอกว่ามีการตักบาตรตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็รอไปทอดกฐินอีกไม่กี่ชั่วโมงค่ะ
อ๋อ
เอางี้เชิญชวนเป็นแบบการ์ตูนเชิญชวนมาทำบุญ
ได้
ที่ผู้หญิงนี่ว่าเสียงผู้หญิง
เอา
เฮ้ยเอาเสียงแบบเชิญชวนแบบว่าผู้หญิงเกาหลีดีกว่า
นะ
วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเดินทางมาตั้งแต่6 โมงเช้าจากนครศรีธรรมราชก็มาถึงนี่ก็ไม่ได้ไกลมากค่ะ จังหวัดอุทัยธานีใกล้กันห่างกันแค่ประมาณ 1-2 ชั่วโมงแค่นั้นเองค่ะก็
น้องทรายน้องทรายน้องทรายชวนน้องทราย
ต้องใส่ยังไงต้องยังไงต่อละน้องทรายอ่ะ
แต่คุณเชิญชวนแบบ แนว
แบบผีแบบผี
ออกน่ากลัวนิดนึง
มาเล่นกันเถอะเรามาเล่นกันเถอะ
คนอะไร
ก็อยากจะให้โอ้วันนี้คนเยอะมากครับพี่เอส
โอเคพี่หนุ่ย เหรอ
ครับ
เมื่อคืนคุณเดินติด
เมื่อคืนผมลงจากเขาประมาณตี 5
ไป5 ทุ่มกับตี 5
ใช่ครับ
เดี๋ยววันนี้เราไปดูว่าข้างในเป็นไงบ้าง
ใช่
ครับ
อันนั้นไม่เกี่ยวอะไรกับเมื่อคืน
นะครับ ฮะ
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
คนนี้มึงเชื่อเขาเป็นพิธีกรที่มึงเข้าใจเขายากอ่ะนะเขานึกจะพูดแล้วก็อยากพูดแล้วเขาก็พูด เอางี้ว่าเดี๋ยวพวกเราเนี่ยเข้าไปดูบรรยากาศว่าการทอดกฐินแบบประเพณีทางภาคของอุทัยธานีเขาเป็นยังไงไปดูกันนะดูบรรยากาศข้างในครับ
ไปดูข้างในดีกว่าบรรยากาศ
วัดถ้ำพระธาตุเมืองเทพเป็นวัดราชในอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีที่ได้รับการพัฒนาจากสถานที่ปฏิบัติธรรมเมื่อปีพ.ศ. 2530 โดยพระอาจารย์สุนทรทิติกาโมและพระมหาประนอมปัญญาวโรเพื่อใช้เป็นสถานปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานและเป็นที่ตั้งของสถานศึกษาพระอภิธรรมนักธรรมบาลี ประเพณีตักบาตรเทโวเป็นพิธีทำบุญใหญ่ที่จัดขึ้นหลังวันออกพรรษาโดยมีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับพุทธประวัติในเหตุการณ์ที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ชาวเมืองที่ไม่ได้พบพระพุทธเจ้านานถึง3 เดือนจึงพร้อมใจจัดเตรียมภัตตาหารมารอตักบาตรในวันรุ่งขึ้นคือวันแรม1 ค่ำเดือน 11ถือเป็นการสืบทอดพุทธศาสนาและแสดงความสามัคคีของชาวพุทธศาสนิกชน
วันนี้เราก็มาถึงที่วัดนะครับ ก็เจอเจ้าภาพแล้วมีน้องนะฮะน้องโจ้ใจบุญน้องโจ้วันนี้เรามาที่งานกฐินใช่ไหมเป็นประเพณี
ใช่ครับ วัดธรรมธาตุเมืองเทพนะครับ ต้องบอกว่าปีนี้เขาจะเปลี่ยนหลังคาพี่เพียรเห็นไหมครับหลังคา
อ๋อ อืม
ครับ เพราะว่าใช้มานานมาก 30 ปี
ครับ
วัดนี้เป็นวัดที่ ส่งเสริมเกี่ยวกับการเรียนการศึกษาของพระภิกษุสงฆ์แล้วก็การปฏิบัติครับเพื่อให้พระได้ทำสองอย่าง สิ่งที่เป็นธุระก็คือขณะธุระพระต้องเรียน หรือวิปัสสนาธุระ พระต้องปฏิบัติเพื่อนำไปสอนผู้คนเพราะฉะนั้นวัดนี้เป็นวัดที่โจ้บวชมาตั้งแต่เด็กๆด้วยพี่มันก็เลยกลายเป็นว่าที่มาที่เราจองกฐินแล้วก็มาทำนุบำรุงเกี่ยวกับศาลาเพื่อให้คนได้ปฏิบัติธรรม
โอเควันนี้รายการเราขอบคุณทางโจ้มากนะครับที่มีทั้งการท่องเที่ยวในเชิงท้องถิ่นนะฮะได้ช่วยการท่องเที่ยวของชุมชนนะครับสองได้ทำบุญสืบสานประเพณีไทยต่อไปนะครับแต่ครั้งหน้านะครับเดี๋ยวจะมีน้องๆคนไหนใจบุญอย่างนี้จะไปอย่างนี้ด้วยนะครับขอบพระคุณนะครับโจ้ครับสวัสดีครับ
ครับ วันนี้ต้องขอบคุณพี่เอสแคมป์ซาฟารีมากที่
นะครับ ครับ
ได้อนุเคราะห์แล้วก็เดินทางมาถ่ายทำสืบทอดและสืบสานวัฒนธรรมของเราขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวพุทธแล้วก็ทำให้ทุกท่านได้รู้จักว่าบ้านไร่นั้นไม่ใช่เมืองรองไม่ใช่เมืองผ่านแต่เป็นเมืองท่องเที่ยวครับ
ครับ โอ้โหขอบคุณทีนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะธนกฤษมิวสิกนะครับอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีแล้วก็ใบชามิวสิกเมื่อคืนนี้ ยัง มาคุยก่อน วันนี้
ครับผม
เราได้มาทำบุญแล้วที่เขาก็ตามบุญมาตั้งแต่เมื่อคืน
ใบชามิวสิก
ใช้คำว่ากัญชาก็ได้นะ
ใบชา
นะ
ใบชาของเขาปอดนี่เขาไม่ดูด
ใบชา เอ๊ะ
พวกนี้เขาไม่ดูดฉีดเข้าเส้นอย่างเดียว
ถ้าถามว่าเอ๊ะเป็นวงรถแห่แบบนี้
ครับผม
แพงไหม
แพงไม่บอกเข้าไปพี่หลุย
แพงครับ
แพงกว่ารถก๋วยเตี๋ยวไทยอีก
ถูกต้องครับผมนะฮะ
พี่หลอกอย่าตลกมากเมื่อกี้เห็นหลวงพ่อออกมาขำ พี่หลุยเดี๋ยวเราจะปิดรายการพร้อมกับภาพน่ารักน่ารักนะครับกับรถแห่นะครับเป็นประเพณีของทอดกฐินนะครับวันนี้รายการแคมป์ซาฟารีวิถีคนแคมป์แล้วก็ขอขอบคุณนะครับเจ้าภาพทุกคน
ครับ ครับ
น้องโจ้รถสไลด์โอ้โหที่งานเนี่ยดูตอนแรกดูเล็กๆบอกเล็กๆที่
ครับ
พอดูคนเป็นพันคนนะครับเราอยากให้สืบสานประเพณีไทยอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
สำหรับวันนี้ก็แคมป์ซาฟารีวิถีคนแคมป์นะครับเดี๋ยวก็มาติดตามพวกเราว่าเราจะพาไปที่ไหน
ครับผม
นะไปตั้งแคมป์กันที่ไหนหรือว่าไป หาวัฒนธรรมที่บางท่านอาจจะยังไม่เคยเห็น
ไปแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับเพชรมีภารกิจจะไปดูวิถีชุมชนของกะเหรี่ยงไปดูว่าที่ไหนเป็นแลนด์มาร์คบ้างนะครับ บ่ายๆเนี่ยผมนัดเพื่อนผมไว้มากางเต็นท์แบบสไตล์ camp car นี่ปีอะไรพี่
197 กว่ามั้งก็ประมาณ 30 กว่าปีแล้ว
โอ้โห มันจะเรียกคุณลุงหรือคุณปู่ดี
คุณปู่ก็ได้มั้ง
ไม่คนหรือรถ
ติดตามได้ในรายการ Camp safari วิถีคนแคมป์ทุกวันอาทิตย์ เวลาใหม่ 16:10 น.ทางช่อง Top News สนับสนุนโดย สายยางต้องโตโยก by TTT Corporation สายยางญี่ปุ่นแท้เกรดพรีเมียม ทนทานปลอดสารพิษมาตรฐานการผลิตขั้นสูง ทำสวนอย่างมีสไตล์ด้วยเครื่องมือสวนไร้สาย Cat Garden Tools by TTT Corporation
ขอโทษชื่อคุณแม่อะไรครับ
ชื่อตุนเทนนิ่งไรโจ ฮะเทนนิ่งไรโจ
ไม่ต้องมาถามกูได้ เสือกสัมภาษณ์เองไม่ต้องเสือกมาถามกูเลย คุณแม่เป็นโคสอพวกขาใช่ไหม นี่เห็นไหม ต้องกูแล้วล่ะ
เป็นกองอะไรแบบเนี้ยไม่ใช่เล่นๆไปแล้วช้างเสือกวิ่งเข้ามาในนี้บรรลัยเลยนะ ไปเคาะเรียกช้างมา
โอกากาปกลูทอ